เอาล่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกินเนาะ มื้อนี้ก็สิต้มตีนไก่ต้มพริกต้มกระเทียมต้มหอมใส่ใบมะกรูดใส่เข้าไปอันมีอันใดก็ใส่เข้าไปเลยครับพี่น้อง
เสร็จแล้วครับ
บัดทีนี้ก็สิต้มไว้ได้ที่แหน่จักหน่อยพอเครื่องปรุงได้เราก็เอาเตรียมข่าตะไคร้แล้วก็ต้มปลาไว้พร้อมจักหน่อย
โอ้ แล้วก็ต้มปลาไปพร้อมเลยพี่น้อง
นี่นะครับจากนั้นน่ะก็สิมาตำเนื้อปลาแกะเนื้อปลาเนาะก็ตำเครื่องพริกกระเทียมที่เราต้มต้มลงไปเมื่อกี้เนาะต้มลงไปเราตำมุนๆให้แหลกๆจักหน่อยหนึ่งบัดทีนี้ก็แกะเนื้อปลาน่ะเอามาตำใส่กันกับพริกนี่ล่ะตำใส่กับพริกให้มันแหลกๆให้มันเข้ากันให้หลายๆให้มุนอุ้ยปุ้ยไปเลย
ให้เว้ยอีปุ้ย
นะครับเพื่อที่สิให้เวลาเรากินน่ะสิได้บ่ต้องเป็นตอนใหญ่ๆเนาะเป็นละมุนละมุนลงไปนะครับ
มุนละมุน
บัดทีนี้เราก็สิได้
มุนหมดแล้ว
ตำได้ที่แหน่จักหน่อยหนึ่งก็สิตั้งหม้อตั้งหม้อน้อยๆก่อนตอนแรกเนาะตั้งหม้อน้อยๆใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำจิ้ม
แล้วก็เอาเครื่องที่เราตำเมื่อกี้เนี่ยตำมุนๆกันผสมกันเนื้อปลาเมื่อกี้เนี่ยนะครับแล้วก็เอามาใส่ลงไปใส่ใส่ลงไปให้เบิดเลยแล้วก็เอามาพอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็คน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 แตกแตกแตกให้มันเข้ากับเนื้อนะครับผมเข้ากับปลาให้ให้อิหยังเกาะให้มุนๆไปน่ะเนาะให้มุนๆๆไปล่ะในหม้อแล้วก็เบิ่งเป็นตากินเด้บัดทีนี้นะครับจากหน่อยบัดนี้ก็เอาขิงข่าตะไคร้กระชายที่เราเตรียมไว้นั่นล่ะเอามาใส่ดับคาวแล้วก็ส่งกลิ่นหอมเนาะให้มันเป็นกลิ่นหอมเนาะถ้าแม่นบ่ใส่กระชายนี่ก็สิบ่แม่นขนมเส้นเดะว่าน่ะนะครับผมเราก็ใส่กระชายลงไปพร้อมนะครับใส่กระชายลงไปก็สิเป็นกลิ่นออกมาคือจั่งกินขนมเส้นนี่ล่ะเวลาเราได้กลิ่นน่ะย่างไปทางใดได้กลิ่นนี่ก็สิเป็นขนมเส้นโลดนะครับ
ตัวแซ่บแห้งเดียวพี่น้อง
แม่นจากนั้นเราก็พากันเติมน้ำลงไปเนาะเพราะว่ามันข้นหลายเนาะบัดทีนี้ได้เวลาเติมน้ำปริมาณแล้วบัดนี้ล่ะได้น้อยได้หลายก็อยู่ที่เราเติมสิเติมหลายเติมน้อยก็แล้วแต่เราสิเติมเข้าไปเนาะถ้าเราอยากกินแซ่บเราก็เติมพอดีพอดีถ้าเราอยากกินหลายได้หลายก็ใส่ไปคักๆโลดนะครับ
โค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  ใส่
ทีนี้ก็เริ่มเดือดขึ้นมาแหน่จักหน่อยจากมาหน่อยหน่อยก็สิเอาต้นหอมที่เราเตรียมไว้นะครับเอาต้นหอมใส่ลงไป
ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไป
ต้นหอมใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนคนคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆพอให้เดือดเดือดแหน่จักหน่อยแต่ว่าเห็นบ่พี่น้องมีตีนไก่หน่อยหนึ่งก็ใส่ลงไปได้น้อยหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อกี้เนี่ยใส่ตีนไก่ลงไปหน่อยหนึ่งก่อนนะครับจากนี้เนี่ยบัดทีนี้ก็สิได้เอามีตับไก่พร้อมพู้นเด้เนี่ยบ่แม่นว่าธรรมดาเด้มันเครื่องเทศเครื่องปรุงนี่มันหลายคักขนาดนะครับใส่ฮอดเครื่อง
จะแซ่บแท้ อยากกินอ่ะ
ฮอดตับฮอดตีนฮอดปลาพู้นเดะเนี่ยพี่น้องเอ้ยซื้อกิน
ฮอต ตับหัวตีน
ฮอดบ่เบิดหลายเท่าเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเอามาแล้วก็ได้เอาใส่ฮอดตับลงไปบัดทีนี้ใส่ตับลงไปพร้อม
มีแต่ส้นตีนนะทุกคน
ใส่ฮอดตีนไก่ลงไปบัดนี้ก็สิคนคนคนรอให้ต้มทุกสิ่งทุกอย่างให้เปื่อยแล้วก็ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องเนี่ยพอให้เดือดเดือดเนี่ยจักหน่อยหนึงก็
ใช่แล้วนะครับทุกคน
จักหน่อยนี่ล่ะเราก็ใส่ตีนไก่ลงไปที่เราเตรียมไว้หลายๆบัดทีนี้
เป็นตีนไก่
เตรียมไว้หลายเราก็สิใส่ตับใส่ตีนใส่เนื้อปลาลงไปครบเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ตั้งหม้อไว้ให้เดือดจักหน่อยหนึ่งจักห้านาที
ตีนไก่ก็พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปซื้อขนมเส้นอยู่ในตลาดแล้วก็เราก็ค่อยยัง กลับมากินก็สิเป็นอันว่าเสร็จพอดีพี่น้อง ครับ